ยังก่อน
ไข่ดาวปะ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ เกิดโมเจมานึกครับผม มันนี่พ่อครับ
โอ้โหเก็บมาดึกยัง
พี่เก๋เย็นข้าวนะครับ ได้อย่างเนาะ
ผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราที่แล้วกับพี่หนุ่มนะครับ พี่หนุ่มกินอย่างเนาะ
ผัดกะเพราครับผม
ใส่
ใช่ เห็นปะ
ไม่เห็น
สมมติ
ไปทัวร์พี่หนุ่มก็เห็นเป็นทัวร์ทัวร์ทีบ
ผัดกะเพราไข่ดาวครับ มาเด้อ
นะครับมาเนี่ยที่หลักแว่นผู้ใดมากกับโมโหนะฮะ ตอนเย็นไม่รู้นะครับ ว่าจะได้คลิปไหมเพราะว่า จากโลด่วนมาย้ายพี่ น้อง น้องเก๋ <laughs>
ใจอยู่ที่
เมื่อกี้มันจะแซ่บมันจะแซ่บพี่น้อง
หนูต้องบอกไม่ความ อันนี้มาไทยยังมันเนี่ยถ้าก็ยังเขาเนี่ยมัน
เอา5 นาทีพอ คลิปนี้เอา5 นาทีนะครับ อยากดูใครมั่งครับ <laughs> น้องไผ่ชิโยนี่นะครับ น้องไผ่ธนพล เห็นบ่เห็นเจ้าของบ่ อันนี้บิวแม่เนยซีนอนญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เกิดโมเจียมันเสนอข่าวเกียรติสุภตาคนเดียวนะครับ
โมเกียมัน
รอมันท้าปะยางนามันเกยกันเลย
จะมาเตยแก่
มันว่าแสบบ่คือว่าง
ต้องติดตั้งชื่อก็
เนี่ยเด้อ เรียกว่า
พี่กี่
โอ้
เมื่อนี้นะครับ อยู่ท่าคันโท ไม่หมานนะครับ ไม่รู้จะใครเลย ไม่ร้องไห้ก็ดีแล้วครับ
โอ้ที่แรกฉันเห็นว่าสิบ่ได้จักบาท
<laughs> เห็นไหม
พี่นะฝากตังมาให้เฉยคน เขาว่าเบิงหมอลำคนได้ฝากตัง
บางทีบ่ฮอดบ่ได้ค่ากางเต็นท์ค่อยเว้าเลย
สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ให้กินข้าว
พี่นี้เก๋แล้วมาเว้าคนเดียวไปหน่อย
ว่าพูดคนเดียวอ่ะ
โอ้เจียม
เมื่อวานในเสียตัวนี้ตกน้ำ
รอมัน
ก็เลยเอามาตัวใหม่มาใส่
เจ้าเดียวบ่เอามาข่อยตัวดู
เดี๋ยวอีกสี่ตัวสามตัวนี่ละ
เอามาตัวนึง
มันสิใส่ดูหลายแท้
ชีบ่มีเสียใส่แล้วพี่เก๋
เธอก็ไม่ซักสิเธอก็ไปซักสิ
เอามา น้องไหมเนี่ย
มันไม่ได้เอามาอยู่ในรัง
พี่น้องพี่เก๋บ่ให้เสียข่อย
สวัสดีค่ะ
เอาเจ้าคิดเอาไหม ไปอยู่นำกันแบบ
อันนี้มันตัวเนี้ยมันตัวใหญ่กว่าเมื่อวาน วันนี้มัน 3X แต่เมื่อวานมัน 2X
เอาไหมทีตัวหนึ่ง
ไม่ได้อยู่นี่มันอยู่ในรัง
เขาจะไปซักหลังงานโคราชนะ
ตลาดเลยโอ้มันจะเข้าบ้านอยู่
หลังงานโคราชอีก2 วันน่ะ
วันนี้มันจะจอดอยู่
แล้วชีไม่มีเสื้อใส่แล้วพี่เก๋ไม่ให้เอา ไปบอกเลย
ไปนอน ไปนอนค่ะ
มันลงคลิป3 นาทีเหรอ
ปกติหนูก็ไม่อาบหนูก็ไม่ซักอยู่แล้วน่ะ
นะพี่เก๋ชอบพูดมั่วหนูซักอยู่แต่ว่าหนูซักแอบนะ
ซักแห้ง
ซักแอบ แต่ว่าเส้นทางแบบดีมากเนาะ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งแล้วแบบพี่น้อง กินข้าวกับผู้ให้
อ๋อ
สุภัตตา
ผู้หายก็ยังมา ให้เอาเฮาอยู่เด้
เจ้าว่าข่อยไปลักแว่นผู้ใดแว่นผู้ใดวะ
เอ๊ะคือของฉันเนี่ย
ข่อยย้านเพิ่นเอามาเอาอยู่นะเกิดโมเจียมัน รอมันท้าปะปะย่างนามันเกยกันไรเมื่อ
เอาอย่างเขาก็หยิบ
สักจุงกีท่าอ้อยจะตำกึดอ้อยเหมียนกับมันนึกกึดจะรัวสี
โอ้ พี่จ๋าพี่จ๋าคือเท่แต่พี่จ๋า
เจ้าว่าข่อยอะ
เทหอดเทหอดยามนอนเนาะจ้า
เปิดใจสาวแต่
เข้าใจจ้ะ
เจ้าคิดว่าหมอข่อยวะ
เออ
เปิดใจสาวแต่เลย
บ่บ่บ่ เธอต้องลองอันพวก
มันบอกว่าเนี่ยเปิดใจสาวตึ๊ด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 
เขมรพวก
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อ ข่อยสิ รอเลยนะครับ
วันนี้แดดมาก
เพลงเต้ยที่จะเอามาแทนวอนวอนวัยรุ่น
เนี่ย
เพลงเปิดใจสาวแต่นะครับ หุ่นห่างกระเบาะเบามาตอมาตอง เจอเลย พี่เก๋คิดว่าไงครับเปิดใจสาวแต่
ได้อยู่
ได้ใช่ไหม
ได้
เอามาแข่งไม่จะมาแข่งเบลใช่ละเบลเอาเพลงอัน
ยังมันเตอะออก
เดี๋ยวแม่ตีตายมัน
กินข้าวกับอะไรกับ
ไม่ใช่
ไอ้ผัดกะเพราหมูค่ะ
คลิปนี้ก็สิแบบเวียนหัวจักหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าที่กับวินวินเงี้ยกันครับ โมเจียมนึก อยากรอมันหา
รอรอเข้าเซเว่น
อีแม่นอนแล้ว อีแม่เนี่ยนอนแล้ว น้องไพนอนแล้วอีเดียวนอนแล้ว อยู่ข้างหน้าจะเป็นอาจารย์นตีครับผม พี่เก๋ก็ยังไม่นอนนะครับเพราะว่าแกห่วงกินนะฮะ
ของกินตัวผอม
คอยจิว่าเลยไม่ยี่เกียนะหิวตลอดแล้วปะนี่หอดงานแล้วพาข่อยไปย่างตลอด
ตัวผอม
จักว่าหิวยังเราว่าหิวดอกข่อยเว้าเลย เก๋สุภตาไม่เคยหิวแต่ว่าเราเป็นเสือหิวเสือ ซื้อไปทั่ว
เดี๋ยวยังไม่เหลือเจอ
แค่เลย คลิปนี้ล่าสำนีครับ
เดินทางไป
เสียบวะ
เฮ้ย คันสิว่าแซ่บก็ว่าคันสิว่าบ่แซ่บก็ว่า
อืม
เพราะว่ากินเพราะหยัง กินเพราะอยู่ขี้เขาออกก็คือ
<laughs> อีหลีคันบ่กินมันบ่อยู่ขี่เกาเอาอีหลี
เนี่ย บ่
ไอ้เสือ นี่เด้อพี่น้อง
อ๋อจะเป็นว่าไกล ไอ้พวกมันเห็นหอดหุ่น คุณเนี่ย
บ่เห็นกล้องหน้าบ่เห็น
ว่า จ้า
ขอบคุณนะครับมื้อนี้ลาเท่านี้นะครับพี่เกียร์ลานะ
บ๊ายบายค่ะ